สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทยเจ็ดสีครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับมีการถ่ายทอดสดครับทางช่องเจ็ด เอช ดี นะครับหมายเลขสามสิบห้าครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเจ็ดเพชรเช่นเคยครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ แอท พี เค สอง สี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นแมนยูสิทธิ์เจนิมนะครับพบกับพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ครับแมนยูสิทธิ์เจนิมครับตัวนี้ก็ประเภทอาวุธหนักแรงเลยนะครับเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับล่าสุดที่ชกไว้ก็ชนะคะแนนครับเยียมองสอจิตสนองชาตินะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับตั้งรับจับทางดักเสียบดักแทงนะครับประเภทสูงยาวเข่าเลี่ยนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่จอมโหดออโต้อาวันนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนเพชรดีโวลูกคลองกลางครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับประเภทเตี้ยล่ำครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับมีลุ้นนับน็อกเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าแมนยูนะครับประเภทรูปร่างสูงยาวเข่าแหลมนะครับดักเตะดักแทงครับจังหวะฝีมือได้เข่าได้เนี่ยก็ต้องอยู่ที่พยัคฆ์เมคินนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกช่อไปที่ด้านของพยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันนะครับรูปร่างสูงยาวครับรูปร่างช่วงชกดูได้เปรียบนะครับเตะขวาต่อยขวานะครับหลักเหลี่ยมฝีมือนี่จะดูดีกว่านะครับดักเตะดักแทงเข้าไปนะครับถ้าต้นๆนะครับไม่พลาดโดนกดนับกดน็อกไปก่อนครับหรือว่าท้ายๆนะครับดูว่าวันนี้น่าจะเบียดแซงเอาชนะได้นะครับออกชอบไปที่พยัคฆ์เมคินจอมโหดออโต้อาวันครับจะเอาชนะแมนยูซิเจนิมไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการครับออกชอบไปที่พยัคฆ์เมคินนะครับ คู่ที่สองของรายการครับเป็นฤทธิชัยปอปินพัฒน์ครับพบกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ครับฤทธิชัยปอปินพัฒน์ครับหรือว่าเจ้าฤทธิชัยสอสมานกาเมนนะครับสิบแปดปีจากอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับสำหรับเจ้าฤทธิชัยนะครับประเภทตั้งรับจับทางเตะขวาต่อยขวานะครับวงในก็มีปั้มรัดฟัดตีครับอาวุธจัดจ้านเลยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากจังหวัดสตูลครับก็เป็นมวยขวานะครับสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าเด่นพยัคฆ์นะอาวุธครบเครื่องครับเตะขวาต่อยขวานะครับศอกระยะประชิดอันตรายครับขวางเสียบขวางแทง ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงแน่สำหรับทางของเด่นพยัคฆ์นะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับเป็นมวยคนจัดครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกที่สองครับไปกับเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับก็ถือว่าพักรักษาตัวหลายเดือนนะสำหรับทางของเด่นพยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับทางของฤทธิชัยนี่ก็เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับในขณะที่เด่นพยัคฆ์นี่ก็ประเภทรูปร่างสูงยาวนะครับขวางเสียบขวางแทงบู๊ดันนะครับแต่ว่าข้อเสียคือหยุดไปนานนะครับสำหรับทางของเด่นพยัคฆ์ครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกชอบไปที่นครเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเดินเสียบเดินแทงนะครับระยะประชิดมีศอกที่อันตรายนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมานี่ดูแข็งแกร่งกว่านะครับต้นๆนี่แลกกันออกชิงกันออกครับอาจจะสูสีนะครับแต่ว่าพอได้ท้ายครับเบียดไปเบียดมานะครับโดยเฉพาะเข่าในเนี่ยผมรู้ว่าด้านของเด่นพยัคฆ์นะครับก็จะดูดีกว่านะครับและวันนี้เป็นมวยในเครือคนจัดด้วยนะครับออกชอบที่เด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับจะเอาชนะฤทธิชัยสอสมานกาเมนไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับหยกคีรีสอเพชรจำรัดนะครับพบกับเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับหยกคีรีสอเพชรจำรัดครับหรือว่าเจ้าหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยนะครับนักชกวัยยี่สิบสามปีครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นมวยเข่านะครับครบเครื่องเลยนะครับสำหรับหยกคีรีนะประเภทวงในปั้มรัดฟัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินบทเดินเบียดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ ที เอ็น มวยไทยนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีครับที่เวทีมวยตะวันนานะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ครับนักชกวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับจากนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรพฤหัสนะเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับประเภทเชิงไม่สนชนลูกเดียวอะนะครับสำหรับท่าของเพชรพฤหัสนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจใช้ได้เลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศักดิ์บุรีรัมย์ครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับราชเดชสอเพชรจำรัดนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับประเภทมวยเข่านะครับเดินบทเดินเบียดปอดใหญ่ปลายแรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่หยกคีรีนะครับประเภทอาวุธหนักแรงครับกาแลกกาบวกนะครับหมัดหนักศอกแรงครับเชิงไม่สนโจลูกเดียวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรพฤหัสนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกชอบไปที่ด้านของเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวีตพงศ์นะครับดูว่าอาวุธนี่จะหลากหลายกว่านะจังหวะฝีมือวงนอกนี่ดูดีกว่านะครับต้นๆนี่มีลุ้นนับน็อกเลยครับเตะขาต่อยมัดนะครับถ้าแพ้ก็แพ้พลิกท้ายๆนะครับแพ้เข่าในท้ายๆนะครับแต่ว่าต้นๆนี่คือได้ลุ้นก่อนเลยนะครับเจ้าหยกคีรีนี่ช่วงหลังครับมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนิ้วว่าหน้าเสือไม่ค่อยดีอะนะครับวันนี้เป็นมวยเข่านะครับต้องลุ้นท้ายๆอย่างเดียวครับออกชอบไปที่เพชรพฤหัสสิทธิ์นายุทธวิทพงศ์ครับดูหลากหลายกว่านะครับต้นๆมีลูกหนักครับวันนี้จะเบียดนะครับเอาชนะมวยเข่ายังหยกคีรีสอเพชรจำรัดไปได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่เพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเดโชปอบริลักษ์นะครับพบกับเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวิตพงศ์ครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับเดโชปอบริลักษ์ครับหรือว่าเจ้าเดโชเล็กปอบริลักษ์นะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดสงขลานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเจ้าเดโชนะประเภทเดินเสียบเดินแทงนะครับวงนอกก็เตะต่อยรุนแรงครับเป็นมวยขวานะครับได้หนุ่มได้สดนะครับเป็นมวยปอดแจปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับเพชรสมานโสสมานกาเมนนะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเพชรมรกตสิทธินายกทวิตพงศ์ครับนักชกวัยยี่สิบปีนะครับจากนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเจ้าเพชรมรกตนะตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดหนักศอกแรงครับอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีนะครับเก็บตัวพี่ซ้อมอยู่ที่ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะสดบทเก๋าเลยนะครับประเภทฝีมือมวยซ้ายนะครับรุ่นพี่เก๋าเกมเนี่ยก็ต้องอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับธนาเพชรมรกตนะครับประเภทมวยเข่าบูดุดันครับได้หนุ่มได้สดนะครับก็ต้องอยู่ที่ธนาของเดโชนะครับก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะดูว่าเจ้าเดโชนี่ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมานะครับในขณะที่เพชรมรกตนี่ก็ถือว่าเป็นเวทธรรมชาติของเขานะครับก็นอกกับในครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ด้านของเดโชปอบริลักษ์อะนะครับเบียดปะทะดูเสียเปรียบครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกเนี่ยดูไม่ได้เสียเปรียบนะครับที่ต่อที่เบียดไปเบียดมาเนี่ยดูว่าสภาพร่างกายช่วงหลังนะครับของเจ้าเดโชเขาจะดีกว่านะครับเข่าในนี่แข็งแกร่งมากนะครับต้นๆในฝีมืออาจจะเป็นรองหน่อยครับแต่ว่าพอท้ายๆอ่ะนะครับเดินจับเดินตีนะครับเบียดไปเบียดมานี่ดูร่างกายสดกว่านะครับไปปลายการดินระยะนะครับธาตุมวยลูกทรหดนี่จะดูดีกว่านะครับสีเสื้อสิงห์มาวินด้วยนะครับชกกันที่ช่องเจ็ดนี่ต้องบอกว่าหน้าเสือบรรยากาศในเวทีนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับออกชอบไปที่เดโชปอบริลักษ์ครับที่ต่อทีสดกว่านะครับจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างเพชรมรกตสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับออกชอบไปที่เดโชปอบริลักษ์นะครับ สำหรับตัวเดียวนี้เน้นครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่เดโชปอบริลักษ์ครับดูได้ใหญ่ได้สดอะนะครับเบียดไปเบียดมาได้ท้ายครับการเดินระยะดูมั่นคงกว่านะครับหน้าเสือในเวทีดูดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่เดโชปอบริลักษ์นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบห้า นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ